คุณผู้ชมครับเวลาที่เราอยู่หลังพวงมาลัยจะต้องมีสติตลอดเวลานะครับถ้าเกิดไม่มีสติเมื่อไหร่อาจจะกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูรถคันนี้นะครับไม่ใช่การถ่ายทำหนังไม่ใช่ภาพยนตร์นะคือขับมาแล้วจู่ๆมีสองคนเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคน
ค่ะ
เปิดประตูรถแล้วก็กระโดดออกมาปล่อยให้รถเนี่ยไหลไปแบบนี้เลย
ค่ะ
หลายคนงงว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ นั่นน่ะสิ บนรถเป็นอะไรไหมอะ
เออโดนลักพาตัวหรือเปล่ามี
เออ มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงหรือเปล่า
มีโจรที่อยู่ด้านหลังจี้อะไรอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
รถบัสที่เขาขับตามมาเนี่ยเขาก็ตกใจนะครับเกือบจะเสียหลักไปเหมือนกันต้องชะลอรถว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เขายังชะลอเลยนะเออใช่ ค่ะ
นะ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาโธ่ คือเขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยขับรถมา
ค่ะ
แล้วได้กลิ่นน้ำมันอยู่ในห้องโดยสาร
อืม
ก็เลยตกใจคิดว่ารถตัวเองเนี่ยจะระเบิด ก็เลยรีบกระโจนออกมาแบบนี้เลยเปิดประตูรถตัดสินใจกระโดดออกมาเลยนะครับ
เธอคงตกใจมากนะ หลังจากได้กลิ่นน้ำมันนะ
เออต้องเรียกว่ากระต่ายตื่นตูม
ค่ะ
นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทางหลวงแห่งหนึ่งมณฑลเจ้อเจียงของประเทศจีนนะครับสุดท้ายพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบรถคันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแม้แต่น้อยกลิ่นน้ำมันเนี่ยที่มันเข้าห้องโดยสารเขาบอกว่าเป็นไปตามปกติ
ค่ะ
เอออาจจะเป็นสเปครถยนต์หรือเปล่าหรือว่าปัญหาเฉพาะรถรุ่นนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเลยเจ้าหน้าที่ก็เตือนนะครับว่าถ้าเกิดท่านสังเกตเห็นว่ามีสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับรถของท่าน
อืม ค่ะ
อย่าทำแบบนี้เลยอย่าหาทำคุณค่อยๆเอารถเนี่ยเข้าข้างทางแล้วจอดให้เรียบร้อยดีกว่าการเปิดประตูแล้วกระโดดลงออกมาแบบนี้เนี่ยอันตรายมากๆถ้าเกิดมีรถที่ขับตามหลังมาเนี่ยอาจจะชนเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงก็ได้เลยนะครับ
อืมเคราะห์ดีนะคะ เมื่อรถบัสเมื่อครู่นี้เนี่ยไม่ได้ขับเร็ว เบรกทันหลบได้ทันนะคะ
อืม
ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยค่ะ